สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับเซลเพียวครับมาแนะนำรถราคาดีๆ เอ็ม จี Extender ครับผม รถ สี่ ประตูเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ รุ่นย่อยเป็นตัว Grand X Top นะครับผม คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดเลย มาพบกับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับผม มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แม็กแต่งจัดให้คุณลูกค้าไปเลย จัดส่งให้เรียบร้อยครับ มาพบกับภายในครับ คันนี้เป็นเบาะผ้าด้ายขาวนะครับผมเบาะผ้าสีดำครับ มาพร้อมกับแอร์หลัง ระบบแอร์หลังนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดอ่าสวยๆเลยตัวนี้ มาพร้อมกับวิทยุแบบทัชสกรีน มีระบบกล้องหลังนะครับผมสำหรับตัวนี้พวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันนะสามารถปรับลดเพิ่มรับสายได้ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นครับสำหรับคันนี้ มาพบกับห้องเครื่องครับผม โอ้โห เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ สวยๆเลย รับประกันให้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้ให้แน่นอนครับผม ย้ำราคากันอีกทีครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ เอ็ม จี Extender อ่ารุ่นย่อยเป็นตัว Grand X Top นะครับผม คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า ราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา แปดสิบสี่ งวดเลยครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับสำหรับท่านใดที่อยากมาชมตัวจริง มาได้เลยครับผมที่บูคาเซ็นเตอร์ ทางมาตรการพืชผลตำบลไร่น้อยครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับผม หรือจะติดต่อสอบถามส่วนตัวมาที่ ศูนย์ หก สี่ หก หก แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ได้เลยครับผม เซลเพียวยินดีบริการครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ